สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเรานักแสดงจากรักใต้บรรทัดนะครับ หรือ Battle of the Writers
ครับผม ผมเปอร์ชานันท์ครับผม รับบทเป็นอินทัศหรือว่าใน part จีนก็ชื่อหลีชวนครับผม
เย้ ส่วนผมนะครับวิลลี่นะครับ รับบทเป็นซินนะครับ แล้วก็ใน part นิยายนะครับ รับบทเป็นไปอูฉางครับ
นี่เป็นไง
ผมโฟกัสครับผมรับบทเป็นจริงจังครับ หรือ part
จีน
จีนรับบทเป็นลีเหลียนครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันฮะ มา
วันนี้พวก วันนี้พวกเราก็จะมา react นะครับ กับ Battle of the Writers Trailer
ใช่เลย ตื่นเต้นมาก ทุกคน ไปพร้อมแล้วครับ
ใช่แล้ว
ไปลุยกันเลย
ตื่นเต้นหน่อย ตื่นเต้นหน่อยครับ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นหน่อย อู้สุดยอดเอายัง
ยัง
รีบรีบรีบ
โย่
อุ้ย
หล่อมาก
นั่นใครอ่ะ
อันนี้คือโฟกัส
มีลูกค้าโทรมาร้องเรียนกูว่ามึงไม่เหมาะกับงานนี้ว่ะ
ท่อน้ำแตกว่ะ น้ำท่วมห้องหมดเลย ก็ถ้ามึงทนไม่ได้ มึงก็ย้ายออกไป
คุณชายลอกเรื่องลายมือมันอย่างเป๊ะ
แต่ผมไม่ได้ลอกนะ
ลำดับต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญขั้นเทพของเราหรือ
เฮ้ยพี่ผมมาแล้วผมมาแล้วอ้าว
มาแล้ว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 
ไปแล้ว
ผมมาถึงวันนี้ได้
ใครก็ได้ช่วยแมวหนูด้วย
อุ้ย
โฟกัสเล่นดีนะ
แมวหนูติดอยู่บนต้นไม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะพี่
ก็เพราะเขา
โอ้โห
อุ้ย
ที่ลงเพราะว่าแมวตัวใหญ่
แมวหนัก โฟกัสหนักอุ้ย
เพราะมีเขา เลยมีสื่อเอ้ยเย่ในวันนี้
พี่ชาญหล่อมาก
โคตรหล่อ โคตรหล่อ
คุณชาญหล่อมาก
สือเออเย่คุณชายน้อย
คุณชายน้อยทำให้ได้เจอกันแบบไม่คาดคิด
แต่มันก็ไม่มีทางที่มึงจะไปรู้ความคิดของซือเอเย่ได้ใช่ปะ
กูยังคิดไม่ออกเลยว่าทำไมกูถึงเขียนพล็อตเดียวกันเป๊ะกับสื่อเอ้ยเย่
ตัวละครหลักในผลงานของเขาอะมันจะมีอะไรที่มันเหมือนกันอยู่
ภาพสวยมาก
อย่างกับว่าเขากำลังตามหาใครสักคนมาตลอด
ตามมาใครอ่ะ
ความลับบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้
กูมีวิธีที่ทำให้มึงได้เคลียร์กับสือเย่แล้ว มึงอะมาเล่นเกมกับกูเถอะนะถือว่าเป็นการละลายพฤติกรรม
อุ้ยอุ้ย
ขอโทษที่ทำให้คุณลำบากนะ แล้วเขาลองผลงานแล้วเนี่ย กูเจอเขาแล้ว
ติวเตอร์หล่อมาก
วายเอ็กซ์ได้เชิญนักเขียนชายยอดนิยมห้าคน
โอ้โหท่านประธาน
มาร่วมใช้นามปากกาในตาพิศวงเพื่อเขียนนิยายวาย
ตัวท็อปนิยายแฟนตาซี
พวกเรากลุ่มในตาพิศวงได้เปิดตัวในวงการนิยายวายอย่างเป็นทางการแล้ว
อะไรเต็มหัวเลย
มัดจุกด้วย
นี่น่ารักอะลุคเนี้ยน่ารักทุกคนเลย นี
โอ้อุ้ย
่
พระเอกและนางเอกก็เป็นตัวละครในนิยายเรื่องหนึ่ง
อยาก เล่นอันนี้บ้างลิงเล่นไหม
อยากขาด
สลิขาดเลย เฮ้ย
อุ้ยเท่จังวะ
แปลกนัก ทำไมข้าอยากฆ่าเจ้าแต่กระบี่กลับ
เฮ้ยโคตรเท่
ทำไมเป็นเจ้า
โอ้โห
โอ้โห
โหย
โอ้
คุย
อุ้ยลุกก่อน
ทำไมลุกก่อน
ความสัมพันธ์ขยับใกล้ชิด
งั้นบทเสิร์ฟอาหารเชิญอ่ะผมยกให้คนเขียนแล้วกัน
เอาจริงว่ะอ่าน
ไม่ทันเหมือนกัน
อ่านไม่ทัน
เร็วเกิน
ผมกลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีอะดิ
คุณชายน้อยที่ผมรู้จักอ่ะ เป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุดในโลกเลย เชื่อผมสิ
แต่สื่อเอ้ยเย่เป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ผมนับถือเขาหลังเข้ามาทำงานสายนี้ผมชมแบบจริงใจนะเนี่ย
ถ้าคุณไม่อยากเป็นบกให้ผมก็ไม่ต้องเป็นก็ได้ แต่อย่าทำตัวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายได้ไหม
โอ้ เขินแทน
มีความสุขมากใช่ไหมที่เห็นผมเป็นไอ้โง่สนุกมากใช่ไหมที่เล่นความรู้สึกของผมอะ
อืม
ผมชอบคุณจริงๆ ผมแค่อยากจะบอก
อุ้ย
ผมได้ยินทั้งหมดเลยนะ
อุ้ย
ผมอาจจะไม่เหมือนกับคนที่คุณคิด
อบอุ่น ผมชอบคุณ
เอา
มือที่สามอะเราอะ
ถ้าผมจำเรื่องราวตอนเด็กไม่ได้ คุณจะเสียใจไหม
รักเขาข้างเดียว
อุ้ย เมื่อกี้
เขาชื่อจริงจัง
อู้มาแล้ว
ถ้าเป็นคุณก็
อุ้ย
มาเขียนเรื่องราวของคุณ
เจมส์
ในชีวิตจริงของผมสิ
อุ้ย อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เออ
我们
เมื่อกี้คือใช้พลังปิดผ้าม่าน
รีโมท
ดูแค่นี้ยังเขินอะ
โอ้ย
ข้าหาเจ้าพบแล้ว
ดอกเล็กไปเป้าดอกเล็กไปเป้าขอดอกใหญ่
เย้ จบแล้ว
ดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพูดความรู้สึกทีละคนเลยว่า มีฉากไหนที่ประทับใจแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างเริ่มจากวิลลี่ก็ได้
ๆเอาไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งจะพูดที่หลัง เออเริ่มก่อนก่อนเหรอ
ครับ
เริ่มก่อนดิ
อ่า
<laughs> โยนโยน
อ่าผมก่อนก็ได้นะ ผมเขินเขินฉากที่เป็นฉากในนิยายที่จีนที่พี่ยิมกำลังจะจูบพีเตอร์ก่อน ดูเลยเขินเลยอะอ่าแล้วของพี่อ่ะ
นิดนึงได้ไหมอ่ะคือมันมัน
อ่า โอเคโอเค
มันพลั่งพลู พลั่งพลูเลือกไม่ถูกกำลังเลือกไม่ถูก
หรือโฟกัสก่อนไหมนั่ง
ใช่ใช่
บอกบอกอายุแล้วเนี่ยพลังพลู
เงียบๆอย่างนี้อาจจะมีซีนในดวงใจก่อนก็ได้
ชอบซีนที่ เติร์ดทักว่าแบบ อะไรนะผมชอบคุณ ตอนที่แบบว่าเหมือน
เปอร์หรือติวเตอร์
ไม่เตอร์อิวเตอร์ดิ
อ่
ติวเตอร์
เออเพราะว่าผมชอบคุณที่แบบก็เป็น
า ผมอกหักนะ ผมสารภาพรักแต่ว่าเขาไม่ได้รักผมกลับ
เออ ฮะฮะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครเอาก็ไม่เป็นไรนะแบบก็อยู่คนเดียวไป
ได้ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับชะตากรรมตรงนั้น
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
เอาให้ไหมให้ยืม
ให้เลยให้ยืมเหรอให้ง่ายๆอย่างนี้เหรอให้ง่ายๆอย่างนี้ครับคุณเอ่ออาเหลียน ถึงแล้วเนี่ยพูดกันหมดแล้วเหรอ
อ่าอ่ามามามาถึงคิวคุณพี่วิลลี่แล้วฮะ
ครับก็รู้สึกว่าแบบ ทุกคนหล่อจัง
นี่
ใช่ใช่
รวมตัวเองไหม
อ่า
รวมตัวเองด้วย
หล่อทุกคนใช่ฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็รู้สึกแบบ ชอบชอบซีนที่แบบทุกคนแต่งตัวเป็นสัตว์กัน
อืมอันนั้นผมผมดูแล้วประทับใจมากน่ารักทุกคน
ใช่ใช่น่ารักน่ารักซึ่งซึ่งแบบ จริงๆแบบรู้สึกแบบเสียดายที่แบบว่าในนั้นแบบยังไม่มีซีนที่แบบว่า เปอร์ได้แต่งตัวเป็นสัตว์กับกับโฟกัสได้แต่งตัวเป็นสัตว์เพราะสองคน
เห็นแล้วไงซีนแรก
สองคนก็มีอ๋อ
ที่อยู่ต้นไม้
อ๋อนั่นคือโฟกัสอ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่
ไอแมวตัวนั้นที่อยู่ในซีนเนี่ยก็คือเป็นโฟกัสใส่ชุดแมวมาเล่น
อืม อ่า
กัสชอบซีนไหนครับ
เอาพูดแล้ว
ที่บอกว่าชอบคุณผมชอบคุณใช่ไหม
ใช่ใช่
มีซีนไหนอีกไหม ที่รู้สึกแบบประทับใจ ซีนเราหรือเปล่า
นะ
ซีนเราหรือเปล่า
ตอนตอนไหนนะ
คือแต่สำหรับนี่นะนี่ชอบซีนที่แบบว่าเหมือนบินมา
อ่า
แต่พูดว่าใช้
เออ
ใช้วิทยายุทธเพราะว่าเท่าที่รู้นะครับก็คือเหมือนแบบ ติวเตอร์บอกว่าตอนแรกคือแบบเสียวมากตอนที่ขึ้นแบบสลิงแต่ตอนหลังรู้สึกเหมือนเล่นรถไฟเหาะสนุก
ครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นต้องต้องต้องชมติวเตอร์กับยิมมากก็คือแบบเขาเรียกว่าสายสลิงมันรัดและการทำงานมันแบบ
ใช่ เอาจริงเหรอ เพราะเพราะ
เก่งอ่ะ
เพราะว่านี่ได้ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าของอันนี้ไม่ได้สูงมากตอนนี้คือสูงมากคือมันอยู่บนยอดต้นไม้อ่ะแล้วรู้สึกว่า
อ่าอ่าผมเห็นอยู่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือแค่
แบบ
ใช่
ครึ่งฟุตเอง
ไม่ใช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 ่ เหมือนจะเท่านั้นจริงๆโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้แต่ว่าชอบชอบชอบนี่อันเนี้ย
อ่ะเราจะเราเราจะไม่พูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวให้ทุกคนรอรอติดตามกันดีกว่า อ่า
ที่เหมือนแบบคือเป็นเหมือนแบบท่าเรียกกระบี่แล้วกระบี่ก็เข้าฝั่ง
ใช่ ใช่ฮะ
แล้วอีกครั้งหนึ่งเขาทำท่านี้เรียกก็คือเรียกผ้าม่านปิด <laughs> เพื่อที่จะแบบปิดม่านไม่ให้เราดูว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
สุดยอดมาก อืม ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนสุดท้ายก็แบบแอบตัดสลับเร็วๆให้ลุ้นอยู่
ใช่ ซึ่งตอนตัดสลับเร็วๆเนี่ยทุกคนเห็นทันไหมครับจะมี sexy back ของใครสักคน
อู้ใช
ใช่ป่ะใช่ป่ะเลยเห็นเป็นเห็นผิด
่ เดี๋ยวพูดเถอะ
เออพูดอย่าพูด
เพราะงั้นว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมีซีนเด็ดๆอะไรบ้างก็ต้องดูทำไมคะดู
เอามา
ดูหลายรอบครับดูแล้วก็ดูแล้วก็
ใช่ฮะ
pause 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 แล้วก็ cap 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 cap
ใช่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 แคปแล้วก็ดูเอ้ยมันอ่านว่าอะไรเพราะมันจะไปเร็วมาก
แล้ว เราก็ต้องกดแชร์ด้วย
ใช่
ให้เพื่อนช่วยดูว่าแบบใช่เหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าเพื่อเราจะเห็นผิด
ถูกต้องนะครับ
เราจะแบบเอ๊ะเป็นหลังของติวเตอร์หรือเปล่าหรือเป็นหลังขอีงเปอร์หรือเป็นหลังของน้องเจมส์เป็นหลังของพี่มาร์ค
อ อี หลังของใครนะหลังของใครนะ
หรือเป็นหลังของยิม หลังของใครนะอะไรเงี้ยใช่
ครับผม
และเราจะบอกว่าอาจจะไม่ต้องรอนานถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมก็ได้ เพราะว่าเรา on อี พี แรก ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าในกลางเดือนหน้าก่อนวัน on air จริงเนี่ย
อ๋อ
เราจะมีจัดชม อี พี หนึ่งในโรง สามคนนี้รู้หรือยังเนี่ย
ได้ยินมาแว่วๆเนาะ
ใช่ได้ยินมาแว่วๆเหมือนกันฮะ
วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ยังบอกบอกได้ยังคะ
บอกเลยดีไหมอ่ะ
อุบไว้ไหมอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนเออไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนให้ทุกคนรอติดตามดีกว่า
ใช่ก็
ใช่
ทุกช่องทาง
ถ้าอยากถ้าอยากรู้ก็ต้องไปติดตามนะครับ Social Network Instagram Tweet นะครับ Official นะ HYDROINDUS นะครับแล้วก็รวมไปถึง
ครับผม
Instagram ของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วย
ใช่
เพราะว่าพวกเราก็จะคอยอัปเดตกิจกรรมพิเศษพิเศษให้ทุกคนเลย
แบบนี้ให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสารกันนะครับ
นี่อ่ะวันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อน
เป็นน้ำจิ้มเบา
ถ้าใครยังไม่ยังยังแบบยังไม่หายตื่นเต้นก็กลับไปดู
ๆใช่
อีกรอบสองรอบเนาะใช่ไหมคะ
ได้
แล้วก็ดู react พร้อมพร้อมไปด้วยกัน
ใช่แล้ว
ใช่เลยครับ
เย้
ใครรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์
อ่ะ
ได้เลย
ใช่ คอมเมนต์ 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 ถ้าอยากเห็นอะไรแบบเพิ่มเติม รู้สึกว่า เฮ้ย ยังดูไม่พออยากเห็นอีกอะไรเงี้ย เผื่อว่าจะมีการแชร์คลิปเบื้องหลัง
ใช่
เพราะว่าต้องพูดเลยว่าแอดมินของ HYDROINDUS เนี่ย เก่งเรื่องการแชร์คลิปเบื้องหลังมาก
ใช
ใช่มีคอนเทนต์แน่นมากๆนะครับก็เรียกร้องกันมาได้นะครับ
่ ครับผม เย่
ได้อ่ะยังไงฝากซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัด Battle of the Writer อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ไปเลยฮะ ความหวังอยู่ที่พี่ผมฮะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับรวมถึงแฟนนิยายเรื่องนี้ แล้วก็แฟนซีรีส์ทุกๆคนเลยนะครับ ฝากเรื่องรักใต้บรรทัดนะครับ Battle of the Writers นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ
Writer ครับผม
แล้วก็ฝากพวกเราสามคนรวมถึงนักแสดงนำทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ นักแสดงทุกๆคนเลยครับผม เย่คนแล้วเจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า อี พี หนึ่ง ในเรื่องรักใต้บรรทัดครับผมอย่าลืม
ใช่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ถูกต้องครับ
ต้องถูกต้อง แต่ว่าไม่แน่กลางเดือนเราจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษ ต้องฝากติดตามแล้วก็ เจอกันครับ
เย่บาย